โอ้สวัสดีครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมบอกกับไต๋นัสกระบี่แล้วนะครับผมทริปนี้ผมออกมาลอยทรายนะครับผมที่ตรังนะครับผมวิ่งออกมานี่ตอนนี้กำลังลอยทรายอยู่ครับผม ลอยทรายลอยแล้วครับเพื่อนก็ตกอยู่มากับเพื่อนนะครับผมมาข้าวครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมารอรุ้นรอชมกันว่าผมจะได้ตัวไหมวันนี้นะครับผม โอเคครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ไต๋นัสด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจทำคลิปตกปลาทะเลอันดามันให้ท่านชมต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมไปกันเลย let's go ครับโอเคตอนนี้ผมก็ตกปลาอยู่นะครับผมเนี่ยเพื่อนกำลังตกอยู่ ลอยทรายอยู่ เดี๋ยวมารอรอชมว่าผมจะได้ตัวไหมวันนี้ นี่ตอนนี้อยู่ที่ตรังครับ เลยไปทางนู้นจะเป็น กองหนักนะครับผม ของวังกับปันเรยวนกับปันเร นี่จะเป็น <coughs> เนื้อมั่งหนังนะครับผม ข้างนอกนู้นจะเป็นกอบดา โอเคครับผมเดี๋ยวมารอรอชมกันว่าจะได้ตัวไหม โอเคครับ
ตอนนี้นะครับจับแล้วครับผมอินทรีหรือว่าอะไร มาดูกันครับมาดูกัน ตอนนี้นะครับตายพันจมน้ำแล้วครับผม ประมาณกิโลไตประมาณกิโลคิดว่า สี่ห้าโลนะครับ งัดครับงัดเร็วครับ ยังออกอยู่นะครับยังวิ่งอยู่นะครับ โอเคโอเค มาแล้วครับผม ขึ้นแววมาแล้วครับ ประมาณสามสี่โลนะตัวนี้ ไปแล้วครับผมพี่น้อง โชว์ไปโชว์ โอเค มาแล้วนะครับ กอกซองพี่น้องเออ แล้วไปซูมไปกับหน้าไตกับนั่น โอ้ไม่ใช่ลูครับ
ต้องตัวแล้วครับวันนี้ อินทรีครับผมครับผม ยอด
มันกินแล้ว เอาสวัสดีครับผมมารินนะครับเจอมารินแล้วครับ กระทงล้มนี่เองครับ ฮะ
การนี้เอายักษ์
เอาย้ายไหม ไตนัดนะครับเจอข้าเลยครับปลามารินนะครับ ไหลตามอย่างเมามันครับตอนนี้ ที่หน้าไปไม่ค่อยโอเคนะครับตอนนี้ เรามารุนกันตามไปครับว่าจะได้ไหมครับ ไม่ไปไหนเร็ว ด้านหน้าเราเนี่ยนะครับด้านหน้าเราเลยครับผม
มาล้างเลย
นู่นครับด้านหน้าเลยครับ ซูมไปให้ครับซูมไปให้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ไม่เห็นเนาะ น้อยอ๋อนู่นครับ จุดโฟกัสครับ มารินครับมาริน
เอาไว้ครับเอาไว้
โตจังๆรอบนี้ปลาใบนะครับ มันว่ายชามันมดแรงอย่างนี้นะ ยังโอกลุ้น
มันทับเรือเป็นไหม
ฮะ
ทับเรือเป็นไหม
ไม่เป็นเลย
เข้ามาไม่ต้องมันไม่ต้อง
มาเรียวมาเรียว ไตนัดหนักราไตปลาอินทรีนะครับตอนนี้เป็นปลากระโทงนะครับ กระโทงร้อมครับ ไปไหนเดียว
โอ้ยโอ้ย
ริกกี้เพิ่มพูนครับ ริกกี้เพื่อนไม่ใช่ริกกี้เรา มันดำเหรอ ไม่ใช่ เอา เอาสิ่งหน้าไปเอา เอาพายไป พายไปเยอะเอาแซงได้แซงได้พายไปเออ อ่ะ มันดำเมื่อเพื่อน อยู่ใต้ท้องเรือ เอาอย่างนั้นเลยเนาะ ตัวกิโลสี่ห้าโลเนาะ เออประมาณสี่ห้าโล ข้าวตุนเนอะ ข้าวตุนแล้ว อยู่ใต้ตุนนะ แบบฟอร์ม
เหนื่อยเลยของมัน
วิ่งไปแอบในทุนแล้วนะครับวิ่งไปแอบใต้ทุนแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วพี่น้อง ไปกันต่อเศร้ากันต่อครับ วิ่งกันไปเศร้ากันไปครับ แค่สิบนาที เห็นงัว เออเออทางนี้ได้โอเคถ่ายรูปไปเลยกัน วิดีโออุ้ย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 กระโดดกระโดด ขึ้นมาเลยเพื่อน เพื่อนผมหล่อแกงอยู่ ยังไปเลย ร้อยยิงนะสลิงกันเนาะ ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ อีทำยังไงครับอีกระโดดไหมครับ อีกระโดดไหม อีกระโดดไหมพี่น้อง ซูมอยู่นะครับพี่น้องซูมอยู่ครับ ลบไปทางนู้นลาพี่น้องเออ ลบไปล่างเรือแล้วครับ โอ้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  โอ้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  ได้แล้วมึงเพื่อน ได้แล้วไหมคิดว่า
บนตะทุกไม่ได้
โดตาเดี๋ยวกูกดชัดเจอเจอ อ่ะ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  อ่ะ เวียนมาเวียนมากูมุ่นเป็นลูกค้าไงตอนนี้ ตุนแล้วครับ ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วพี่น้อง ไปกันต่อเศร้ากันต่อครับ วิ่งกันไปเศร้ากันไปครับ แค่สิบนาที เห็นงัว เออเออทางนี้ได้โอเคถ่ายรูปไปเลยกัน วิดีโออุ้ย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 กระโดดกระโดด ขึ้นมาเลยเพื่อน เพื่อนผมหล่อแกงอยู่ ยังไปเลย ร้อยยิงนะสลิงกันเนาะ ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับ อีทำยังไงครับอีกระโดดไหมครับ อีกระโดดไหม อีกระโดดไหมพี่น้อง ซูมอยู่นะครับพี่น้องซูมอยู่ครับ ลบไปทางนู้นลาพี่น้องเออ ลบไปล่างเรือแล้วครับ โอ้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  โอ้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  ได้แล้วมึงเพื่อน ได้แล้วไหมคิดว่า
มันจะทุกไม่ได้
โดตาเดี๋ยวกูกดชัดเจอเจอ อ่ะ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  เวียนมาเวียนมากูมุ่นเป็นลูกค้าไงตอนนี้ ไปเปลี่ยนไปหัวเรือลาไป มีแววมีแววมีแววกระโดด โอ้ โอ้ เพื่อนฉันต้องได้กินปลากระทง กูรอลุ่นมันโดดอย่างเดียวเลยรอตัวย้อยนัดเนาะ มันไม่ใช่ตัวนุ่ยอยู่ ห้าหกโลได้ ซูมไปพี่น้องซูมไป ไปเพื่อนไป วิ่งลบไป เตอะเตอะเตอะ สวย กระทงล้อมนะครับ หรือปลามาริน ไตนัดนะครับ นักลาปลาอินทรีครับ
เฮ้ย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 
กิโลเป็นหกเจ็ดโลเนาะ
ยี่สิบกว่าโลเหรอพี่
ยี่สิบโล
เฮ้ย
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายวิดีโอกันกูอัดเรียบร้อยเดี๋ยวตรงๆก่อนเพื่อน เด็ดกี้จริงๆเลย ยืน สุดยอด มารินประมาณยี่สิบโลนะครับ
ยี่สิบกับ
ยี่สิบโลครับ ปลากระบี่ครับผม อ้วผ่านเล็กนะครับอ้วผ่านแหล ทั้งคนทั้งปลาหมดแรงพร้อมๆกัน ว่าร้อย